สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคนที่เป็นโรคมะเร็ง นะพี่สุจิราเนี่ยอายุ 65 ปี 6 เดือนแล้ว ไปตรวจที่โรงพยาบาลรวมแพทย์จังหวัดสุรินทร์ปรากฏว่าคุณหมอว่าคุณเป็นมะเร็ง แล้วก็ออกหนังสือรับรองมาให้ส่งตัวไปรักษาตัวที่อื่น
ค่ะที่โรง
เพราะโรงพยาบาล รวมแพทย์สุรินทร์ค่าใช้จ่ายแพง
ค่ะค่าใช้จ่ายแพง
แพงมาก
ค่ะ
นะพอตอนที่หมอบอกว่าเป็นมะเร็งนะฮะ เป็นไงฮะตกใจ
รู้สึก ตกใจแล้วก็
มะเร็งที่ไหนครับ
มะเร็งที่ปอดค่ะ
มะเร็งที่ปอด
แล้วมะเร็งที่ปอดค่ะแล้วตกใจมากหมดแรงที่จะทำอะไรเลยแล้วก็
อาการเป็นไงฮะ
อาการก็เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยทานข้าวก็ไม่ได้มันขมไปหมดปากก็แห้ง
อืม ครับ
น้ำลายไม่มีเลยทานแม้แต่น้ำยังแทบทานไม่ได้นอนซมอย่างเดียวค่ะ
แล้วฮะ อาหาร เหรอครับรอวันตาย
รอวันตาย
จะสั่งลูกสั่งเสียลูกหลานยัง
<laughs> สั่งเสียลูกหลานว่าไม่รอดแล้วแม่ไม่รอดแน่เพราะว่าเป็นมะเร็งแล้วก็เหนื่อยขนาดนี้คือเหนื่อยมากๆเลยอะเหนื่อยจนลุกไปไหนไม่ได้
เหรอฮะ เหรอครับ
เดินเข้าห้องน้ำยังต้องพยุงเลยไป
เหรอ
เองไม่ได้ค่ะไปเองไม่ได้เลย
พูดก็ไม่ได้แต่ว่าไม่มีแรง
ไม่ได้ เหนื่อยมากถ้าใครมาเยี่ยมก็บอกว่าเหนื่อยมากนะไม่คุยด้วยก็นอน
แล้ววันนี้ มายืนอยู่กับผมได้เนี่ยเพราะอะไรถึงมายืน
เพราะ biolite
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ทาน biolite ไปมื้อละ2 เม็ดค่ะเช้า2เที่ยง2เย็น2ก่อนอาหารก็ทานได้ประมาณครึ่งเดือนก็รู้สึกดีขึ้นเยอะก็ทานเข้าไปอีกพอมาตอนนี้เดือนกว่าแล้วก็
ครับ ปกติ
ดีมากเลยเหมือนไม่ได้เป็นอะไรตอนนี้เหมือนไม่ได้เป็นอะไรทำงานได้ทุกอย่าง
แทบจะเป็น แล้วหมอไม่งงเหรอหมอไม่งงเหรอฮะเอ๊ะทำไมคุณไปทำอะไรมา
ทุกกินอะไร หมอไม่ หมอก็ ว่ามันคงจะ
ปาฏิหาริย์นะ
ค่ะไม่รู้ว่าเป็นไงว่าทำไมถึงดีขึ้น
ครับ ถึงดีขึ้นเร็ว
ดีขึ้นมากขนาดนี้